สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับการ spoil เรื่อง Cat and Dog ภาค 2 สงครามพยัคฆ์ร้ายขนปุย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ตำรวจคนหนึ่งเนี่ยที่กำลังจะเข้าบ้าน ก็ได้เจอเข้ากับลูกหมาตัวหนึ่งที่นั่งอยู่ เขาก็เลยเอามันเข้าไปในบ้านด้วย แต่เมื่อหมาของชายคนนั้นที่มีชื่อว่าเล็กซ์เนี่ยเห็นลูกหมาตัวนั้นมันก็ได้เห่าใหญ่เลย เจ้านายก็เลยพาเล็กซ์ออกไปข้างนอกบ้าน แต่ว่าเมื่อชายคนนั้นจะกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้ง ประตูมันก็ได้ล็อก เล็กซ์ก็เลยวิ่งไปดูที่หน้าต่าง ก็ได้เห็นว่าลูกหมาตัวนั้นเนี่ยมันกำลังแอบถ่ายรูปรหัสดาวเทียมอยู่ แล้วลูกหมาตัวนั้นมันก็ได้ถอดชุดหมาออก ที่แท้ข้างในก็คือแมว แล้วแมวตัวนั้นมันก็ได้หนีไป ส่วนเล็กซ์ก็ได้ติดต่อไปยังบก.สุนัข แล้วบอกว่าพบเห็นคิตตี้กาลอแล้ว แล้วหนังก็ได้ตัดเข้าเรื่อง ที่ร้านขายรถแห่งหนึ่งเนี่ยมันได้มีคนบ้าคนหนึ่งมาอาละวาดและได้วางระเบิดร้านแห่งนั้น เมื่อพวกตำรวจกำลังวางแผนกันอยู่เนี่ยว่าจะเอายังไง สุนัขตำรวจที่มีชื่อว่าดิกส์มันก็ได้กระโดดไปกัดชายคนนั้น แล้วกระโดดคาบรีโมทระเบิดมา แต่ว่าระเบิดนั้นมันก็ได้ทำงาน แล้วทำให้ร้านขายรถนั้นระเบิดไป และเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้มีบูชและลูที่คอยจับตาดูอยู่ ซึ่งลูในตอนนี้เนี่ยได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการของสุนัขแล้ว แม้มาทำภารกิจเพียงรอบเดียวได้เป็นถึงผู้บัญชาการเลย ลูได้เห็นถึงความสามารถของดิกส์ก็เลยอยากให้ดิกส์นั้นมาเป็นสายลับ แล้วทำงานเป็นคู่หูกับบูช แต่ว่าบูชเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่ ส่วนดิกส์ในตอนนี้เนี่ยก็โดนปลดออกจากตำรวจซะแล้ว เพราะว่ามันทำภารกิจล้มเหลว แล้วโดนเอาไปขังไว้ในกรง แต่ว่าบูชก็ได้โผล่มาจากใต้ดิน แล้วชวนให้ดิกส์เข้าร่วมกับทีม ทีแรกดิกเนี่ยก็ไม่ยอมเข้าร่วม แต่ว่าบูชก็ได้บอกว่าจะได้จัดการกับพวกแมว ดิกก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมเลยทันที แล้วบูชก็ได้พาดิกส์ขี่ยานไปยังบก.เพื่อรับคำสั่งจากลู เมื่อไปถึงลูก็ได้เปิดคลิปของคิตตี้กาลอวายร้ายที่กำลังจะวางแผนเพื่อเอามนุษย์ไปเป็นทาส และมันจะปล่อยคลื่นเสียงที่ทำให้หมาทุกตัวบนโลกเป็นบ้า และคิตตี้กาลอมันพยายามจะกำจัดนกพิราบตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าซีมัต ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคิตตี้กับซีมัตนั้นมีอะไรเชื่อมโยงกัน แต่ลูคิดว่าถ้าจับนกพิราบตัวนั้นมาได้ ก็จะสามารถหาคิตตี้กาลอเจอ แล้วลูก็ได้มอบภารกิจให้กับดิกส์คือการนำตัวซีมัตมา ตัดภาพไปยังคิตตี้กาลอในตอนนี้ มันได้บอกให้ลูกน้องของมันรีบกำจัดซีมัตให้เร็วที่สุด ซึ่งคิตตี้มันอาศัยอยู่กับแมวตัวหนึ่งที่เป็นลูกน้องของมัน และหนูอีกหนึ่งตัวที่มีชื่อว่าสุดแสนอร่อย โดยมีเจ้านายที่เป็นนักมายากล และกำลังจะหากลมาแสดง ตัดภาพมาที่บุชกับดิกในตอนนี้ ทั้งสองเจอตัวนกพิราบที่ชื่อว่าซีมัตแล้ว แต่ว่าก็ได้มีแมวสาวตัวหนึ่งจะมาจับตัวซีมัตเหมือนกัน บุชบอกให้ดิกคอยจับตาซีมัตเอาไว้ แต่ว่าดิกไม่ยอมทำซีมัตก็เลยบินหนีไปได้ ส่วนแมวมันก็ได้เปิดโหมดเครื่องบินที่ติดเอาไว้ แล้วบินตามซีมัสไป แล้วบูสก็บอกให้ดิกรออยู่ที่นี่ ส่วนเขาจะตามซีมัสไปเอง แต่ว่าดิกก็ไม่ยอมฟังอีกแล้ว พร้อมกับกระโดดขี่หลังบูสไปด้วย ทุกตัวได้ไล่ตามซีมัสไป จนทำให้พลังงานที่ใช้ในการบินหมด ส่วนซีมัสก็บินไปชนกับป้าย จนทำให้ปีกของมันหัก เมื่อบูสได้จังหวะก็สามารถจับแมวตัวนั้นเอาไว้ได้ แล้วเอาตัวไปสอบปากคำ เมื่อถามว่าคิตตี้กาลออยู่ที่ไหน แมวตัวนั้นก็บอกว่าไม่รู้ ถามไปถามมาบุชก็ได้เห็นปลอกคอของแมวตัวนั้น และได้รู้ว่าแมวตัวนี้ก็เป็นสายลับเหมือนกัน บุชก็เลยถามว่าเธอทำงานให้กับใคร แมวก็ได้ตอบว่าเธอมีชื่อว่าแคทเธอรีนและทำงานให้กับเหมียว เมื่อบุชได้ยินชื่อนั้นก็ถอดกุญแจมือออกให้ แล้วแคทเธอรีนก็ได้เล่าว่าเหมียวคือองค์กรแมวที่ปราบปรามกับพวกก่อการร้าย และภารกิจของเธอก็คือกำจัดคิตตี้กาลอ เมื่อบุชได้ยินดังนั้นแล้วเนี่ยก็ได้พาแคทเธอรีนไปหาลู ลูก็ได้ตัดสินใจว่าจะร่วมมือกับแมวเพื่อกำจัดคิตตี้กาลอ แล้วทั้ง4ตัวก็ได้เดินทางไปที่บ้านของเพื่อนซีมัส เพราะซีมัสได้บอกว่าเพื่อนของมันเคยทำงานให้กับคิตตี้กาลอ เมื่อไปถึงเนี่ยก็ได้ถามแมวที่อยู่ในบ้านหลังนั้น มันก็ได้บอกว่าคิตตี้กาลอเคยแอบไปขโมยเทคโนโลยีจากนาซาส่วนมันเนี่ยเป็นแค่แมวตัวกลางที่คอยส่งต่อของให้กับนกพิราบ แล้วมันก็ไม่รู้ว่านกพิราบเนี่ยบินไปที่ไหน ฟังมาถึงตอนนี้แล้วงงกันไหมครับ ผมก็งงเหมือนกัน ก็ดูมันเล่าสิ
หลายเดือนมานี้คิตตี้ได้แอบไปขโมยเทคโนโลยีมาจากนาซาและกับเพนตากอนน่าจะเห็นว่าเราได้อะไรมาจากแมวของบิลเกตส์มิสเตอร์วินโดว์สฉันก็เป็นแค่แมวตัวกลางคอยหาชิ้นส่วนให้ จากนั้นก็ให้พิราบส่งของต่อให้พวกนั้นบินไปยังสถานที่ลับแห่งหนึ่ง
ที่นั่นที่ไหนอะ
จะไปรู้ได้ยังไงก็บอกแล้วที่ลับ
แล้วพวกบูสก็พากันเดินทางไปที่คุกขังแมว เพื่อพบกับมิสเตอร์ทิงเกอร์วายร้ายจากภาคที่แล้ว เอ๊ะ ทำไมฉากนี้มันคุ้นๆ และที่คุกแห่งนั้นเนี่ย มันก็ได้มีนักโทษแมวตัวหนึ่ง ได้แอบติดต่อหาคิตตี้กาลอ แล้วรายงานว่าหมากับแมวกำลังร่วมมือกันเพื่อกำจัดเธอ ทำให้คิตตี้กาลอต้องส่งแมวมือสังหารฝาแฝดไปจัดการกับพวกบูช ส่วนบูชที่สอบถามมิสเตอร์ทิงเกอร์เกี่ยวกับเรื่องของคิตตี้กาลอในตอนนี้มิสเตอร์ทิงเกอร์มันก็ได้บอกว่ามันไม่สามารถช่วยให้พวกบูชสู้กับคิตตี้กาลอได้ เพราะมันเป็นจรรยาบรรณของแมว แต่บอกได้แค่ว่าในแววตาของแมวมันจะเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อไม่ได้ข้อมูลอะไร พวกบูชก็เลยพากันกลับไป แต่ว่าในขณะที่อยู่บนเรือเนี่ย แมวมือสังหารสองฝาแฝดมันก็ได้เดินทางมาถึง แล้วก็เข้าจัดการกับพวกบูช พวกบูชเนี่ยก็ช่วยกันสู้จนดิกจับตัวแมวมือสังหารมาได้ตัวหนึ่งขณะที่บุชกำลังจะสอบถามแมวตัวนั้น ดิกมันก็ทำให้แมวตัวนั้นหนีไปได้ซะก่อน ทีนี้บูสก็เริ่มไม่พอใจกับดิกเพราะไม่ว่าจะพูดอะไร ดิกก็ไม่ยอมฟังคำพูดของบูสเลย และทำให้ภารกิจล้มเหลวตลอด แล้วบูสก็ได้ทิ้งดิกเอาไว้ แล้วไปกับซีมัสส่วนแคทเธอรีนเธอจะต้องไปรายงานตัวกับเหมียว ก็เลยพาดิกไปด้วย เมื่อไปถึงกองบัญชาการของเหมียว ทุกตัวก็ได้มาดูคลิปของคิตตี้กาลอ และเมื่อซูมเข้าไปในดวงตาของมัน ก็ได้เห็นภาพของนักมายากลคนหนึ่งที่มีชื่อว่าชัก พอเอาข้อมูลของชักไปค้นหาใน Google ก็รู้ว่าชักนั้นกำลังอาศัยอยู่ที่สวนสนุกที่มีชื่อว่าเพแลนด์ แล้วแคทเธอรีนกับดิกก็ได้พากันไปที่นั่น และเมื่อทั้งสองบุกเข้าไปในบ้านของนักมายากล ก็โดนกับดักของคิตตี้กาลอที่เตรียมเอาไว้ ส่วนบุชก็ได้ไปที่บ้านของซีมัสเพื่อจะหาพิมพ์เขียว แล้วก็เจอซะด้วย คิตตี้กาลอมันได้แอบเอาพิมพ์เขียวของดาวเทียมไปเก็บไว้ในบ้านของซีมัสนี่เองทำให้ซีมัสถูกพวกมันเล่นงาน และบุชก็ได้ติดต่อไปหาลูและเหมียว เพื่อจะส่งพิมพ์เขียวไปให้ ตัดมาที่ดิกส์กับแคทเธอรีน ตอนนี้พวกเธอถูกล่ามโซ่เอาไว้ แล้วคิตตี้กาลอมันก็ได้บอกแผนของมันว่า มันจะส่งสัญญาณเสียงที่ทำให้พวกหมาเป็นบ้า ผ่านไปยังดาวเทียม และให้ดาวเทียมนั้นส่งกลับมายังโลก เพื่อจะให้สัญญาณกระจายไปทั่วทั้งโลก และคิตตี้กาลอมันก็ได้เจาะถุงทราย ถ้าหากว่าทรายนี้ออกจากถุงจนหมด ทั้งสองตัวก็จะจมลงไปในน้ำ แล้วคิตตี้กาลอมันก็ได้ออกไปวางแผนของมันต่อ ส่วนแคทเธอรีนได้ใช้ปลอกคอของดิก แล้วเอามางัดรูกุญแจ จนทั้งสองนั้นพากันหนีออกมาได้ แล้วแคทเธอรีนกับดิกก็ได้ไปเจอกับบูสและซีมัสส่วนคิตตี้กาลอในตอนนี้เนี่ยมันได้เตรียมที่จะเปิดสัญญาณเสียงแล้ว แต่ว่าพวกบุสก็ได้มาขวางเอาไว้ซะก่อน ทั้ง 4 ตัวช่วยกันปีนขึ้นไปที่ดาวเทียมเพื่อกดปุ่มสีแดง เพราะคิดว่าปุ่มสีแดงคือปุ่มปิดสวิตช์แต่ว่าปุ่มนั้นมันกลับเป็นปุ่มเปิดซะนี่ แล้วทีนี้สัญญาณก็ถูกส่งไปยังดาวเทียมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทันใดนั้นดิกก็ได้คิดแผนออก เขาจะปีนขึ้นไปที่จานดาวเทียม แล้วตัดสายไฟทิ้ง แต่ว่าก็โดนลูกน้องของคิตตี้กาลอมาขวางเอาไว้ ทีแรกก็คิดว่ามันจะเป็นแมว แต่ว่ามันเป็นหุ่นยนต์ว่ะ และขณะเดียวกันสัญญาณมันก็เริ่มถูกส่งมายังโลกแล้ว พวกหมาที่อยู่ในลอนดอนก็เกิดอาการบ้าขึ้นมา ดิกก็เลยจะต้องรีบจัดการ แล้วเขาก็ได้เอาสายไฟไปให้หุ่นยนต์แมวนั้นกัด จนจานดาวเทียมนั้นหยุดส่งสัญญาณ และแล้วหนูของคิตตี้กาลอที่มีชื่อว่าสุดแสนอร่อย มันก็ได้หนีออกมา แล้วไปกดปุ่มดีดตัวให้คิตตี้กาลอถูกดีดไปตกลงที่ทำสายไหม แล้วภารกิจกำจัดคิตตี้กาลอก็ได้สำเร็จลง ดิกส์ได้กลับไปหาเจ้านายเก่าของมัน แต่ว่าระหว่างนั้นกองบัญชาการก็ได้ส่งภารกิจใหม่มาให้กับดิกส์ แล้วดิกส์ก็เดินทางไปยังบก.ซึ่งภารกิจใหม่นั้นก็คือการจับตัวมิสเตอร์ทิงเกอร์กลับมา เพราะมิสเตอร์ทิงเกอร์มันได้หนีออกจากคุกไป แล้วบูสก็ได้มอบปลอกคอสายลับให้กับดิก แล้วหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Cat and Dog ภาค 2 ถ้ามีโอกาสหน้าจะหาหนังที่เกี่ยวกับหมาแมวมาอีกนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย